สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ มาดูนะครับอะไหล่ซิ่งนะครับ มีครบหมดเลยนะครับพวงมาลัยนาดี้ ของงานในรถบาร์นะครับ วัดบูธนะครับ ติดโลโก้นะครับ มีเยอะมากนะครับ ราคาน่ารักน่ารัก นะครับกรอบป้ายร่นบาร์ค้ำ900 บาทผมติดตั้งหน้าร้านนะครับ แผ่นเพลทนะครับ แผ่นเพลท รีโวนะครับ D-Max นี่ก็กรอบป้ายร่นบาร์ตัวใหม่นะครับ ก็มีเยอะนะครับ พวกไฟนะครับ ไฟ พวกท่อน้ำนะครับ แก๊ปซิ่งอะไรก็มีนะครับ บะรีแม็ก อะไรมีเยอะมากนะครับ ประตูนะครับ ชุดวัดแรงดันนะครับ น้ำมัน แรงดันน้ำมันนะครับ ดันในรางนะครับ ระบบสายพวกระบบพัดลมนะครับ จับจำได้เลยมี mark ไว้ให้นะครับ พวกพัดลมไฟฟ้า เคอร์กี้นะครับ ผ้าเคอร์กี้นะครับ งาน 10A นะครับ ประตูนะครับ มีครบหมด ไฟพวกระบบน้ำมันนะครับ ปั๊มตรงปั๊มติ๊กนะครับ มีหมดนะครับ สนใจเอาเข้ามาดูนะครับ กล่องซิ่งนะครับ พวกกล่องซิ่ง พวกงานแต่งสวยทั้งหลายครับ รีแมปนะครับ ได้หมดนะครับ หน้าร้าน รับจบนะครับ รับจบนะครับ อันนี้นะครับก็ประกับ iron bar นะครับ 3,800 บาทนะครับ คู่หนึ่ง งานสวยมากครับ ได้ ไทเทสวยๆนะครับ พวกเบาะนะครับ เบาะ อันนี้เบาะนะครับ พร้อมติดตั้งหน้าร้านนะครับ 8,500 บาท พวก กองนะครับ พวกกองดิฟฟี่นะครับ พวกระบบน้ำมันต่างๆ วัดบูทนะครับ ดิฟฟี่นะครับ วัดบูท เทอร์โบก็มีนะครับ เทอร์โบนะครับ เป็นงานของแฟกนะครับ สยามมอเตอร์สปอร์ต ก็มีราคาหลักพันหลักหมื่นนะครับ ก็พร้อมติดตั้งหน้าร้านได้เหมือนเดิมนะครับ เช่นเคย งานอะไรห้องเครื่องครับ สวยๆนะครับ เยอะนะครับ ก็มีเยอะอยู่ครับ อะไรนะครับ อะไรเยอะนะครับ อะไรเยอะนะครับ ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพงนะครับช่วงนี้โควิดนะครับราคาลดเยอะมากนะครับอะไร อยากจะซิ่ง มาที่เดียวได้นะครับจบเลยครับ พร้อมจบ นะครับดูอะไรนะครับ เราไม่ได้มีแค่นี้ครับเรามีสต็อกของนะครับ นี่ครับพวกเบาะต่างๆนะครับคือกล้องเคอร์กี้มีครบนะครับ อะไรเยอะนะครับสนใจตัวไหนก็ ทักมานะครับ ประดับยนต์อะไหล่ซิ่งครับ เบอร์โทรนะครับ092นะครับ695 6885นะครับ ได้นะครับ นี่ครับ ราคานะครับเราๆนะครับช่วงนี้ครับ